มันอาจจะสั่นๆหน่อยจักหน่อยซั่นดอกหว่า เอาก็นั่งกินแบบนี้ตัว ชาวบ้านชาวเนาะ ตัดต่อก็บ่เป็นดอกค่ะจักเฮ็ดจั่งใดบุ นี่ล่ะเขาเอิ้น อิหยัง อยู่คนเดียว กินคนเดียว แซ่บคนเดียว แต่อยู่เมืองไทยมันจะเกิดมาน่ะ ตลาดไทยสิริเจ้าของ เจ้าขา พี่น้องเจ้าขา อยากกินหยังก็ย่างเข้าไปตลาดโลด แต่อยากจะบอกไว้ว่า ตั้งแต่ถือกระเป๋า3ใบมา ประเทศสวีเดน ย่างเข้าตลาดไทยสิริบ่ได้ดอกค่ะ มันบ่มี ย่างเข้าห้างก็บ่มีแบบนี้ต้องเฮ็ดเอาเอง กินเอง ผักสลัดก็ปลูกเอง บักแข้ง ซื้อมาจาก พี่ร้านไทย อยากกินอะไรก็สั่งมาโลด ถ้ามีเงิน <laughs> สั่งมาเราก็ต้องไปจ่ายเขาจ่ายพี่เขานำเด้อ อย่าไปหาเฮ็ดเด้อซุ่มบ่สั่งสั่งแล้วบ่จ่ายเขาน่ะ บ่จ่ายพี่เขาน่ะ เฮาสิบ่มีแนวกินเด้อตลอดไปเด้อสิบอกให้เด้อ อย่าไปหาเฮ็ด เลยค่ะ ทั้งเขียนทั้งทายเองเหรอเนาะ ไม่มีคนถือกล้องให้ไม่เหมือน YouTube รายโตๆเนาะ แต่เราก็ทำตามที่เรามีกำลัง เริ่มต้นจากศูนย์ แล้วก็หวังว่าจะต้องไป1 2 3ถ้าเป็นบุญเป็นโชคของเขาเนาะ พยายาม เพิ่งลงไปหนึ่งวิดีโอจ้ะค่ะ มีคนติดตามอยู่3คนดีใจแฮงแฮง <laughs> มีคนติดตามอยู่3คน ถ้ามีคนติดตามเป็นหมื่นคนสิเป็นลงไปเบิ่ง โอ้ยเนาะ มื้อนี้วันที่เท่าใด วันที่ 17แต่งกุกกักกุกกักงานแล้วค่ะ มือหนึ่งไทยมือหนึ่งกิน อันนี้ ไม่อยากจะพูดเวลากินแต่ว่ามันจำเป็นต้องพูดเพราะเรามีคนพูดคนเดียวก็คือเราใช่ไหม อย่าถืออย่าซ่ากันเด้อค่ะ ที่ว่าอย่างเกาะลืมอ่ะ มะเขือ มาจากร้านพี่คนไทย มือหนึ่งถือกล่องมือหนึ่งเงินถือตะเกียบที่แฮมตีนไก่ตีนไก่ยังไงเนาะบัดนี้เนาะ เอ้า เบิ่งเอาอ่ะ ลองมันค่ะ น้องใหม่ค่ะน้องใหม่ กินก็กินซุมื้ออยู่แล้วแต่ว่า กินจั่งใดจั่งสิได้มีสีสันจั่งซี้แหมก็เลย โอ้ยขอโทษขออภัย ติดตามรุ่นพี่เขามานานเหลือเกินนานเหลือเกินเราก็เลยมา ลองมาเฮ็ดเบิ่งดูเฮ็ดของเจ้าของเบิ่งดูเลย แล้วก่อนสิเป็นจั่งใดซั้นดอก คลิปที่สองคิดว่าหรือคลิปที่สาม คือว่านั่นล่ะค่ะ เพิ่นอยู่เมืองนอกเนาะ ก็คือเฮานั่นแหละ อยากกินหยัง สิว่าจั่งใดล่ะ อยากกินหยังก็ต้องแบบอดเอาอดเอาเด้อช่วงนี้มันบ่มี นอกจากเฮาสิไปสั่งเนี่ย จากร้านพี่เขาที่เขาเป็นเจ้าของร้านเนาะเขาก็สั่ง มาให้เฮาให้ได้จั่งซี้น่ะแหม แต่เฮามีเงินจ่ายเขาจั่งซี้น่ะ แต่ว่าทำไมถึงว่า อยากกินหยังกินหยังจั่งซี้น่ะอยากกินอยากกินอยากกินเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้ บ่ได้ดอกค่ะ ต้องรอ ต้องแบบ เขาเอิ้นอิหยังเกาะ คลิปที่สองก็เว้าผิดเว้าถูกละคลิปต่อไปสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เนาะ จริงๆแล้วน่ะไม่อยากใช้ตะเกียบหรอกค่ะ อยากใช้มือแต่ว่าบ่มีคนกด <laughs> โทรศัพท์ให้ค่อย มันสิย้านเปื้อนโทรศัพท์แหม หรือจั่งใดเดี๋ยวเอ้าลองเบิ่งดูซั้น เพื่อข้อยสิกดได้เอง เอ้า กินมือเนี่ยมันจั่งแซ่บ พ่อแม่พากินมือมันตั้งน้อย พามาก็แดะนั่นนี่นั่นโน่นเนาะ มือแซ่บขึ้นมาทันทีเลย ไม่อยากจะสาธยาย โอ้ย อีหยัง6 5อีหยังนี่นั่นนู่นโอ้ย6 ลบ 2มันสิเป็นเท่าไหร่เนาะบัดนี้เนาะ แล้วเหลือ6ไปคือมันสิเป็นจังไดเนาะ สิเพิ่มมาอีกแต้มนึงมันสิเป็นจังไดเนาะ <laughs> ขรุขระนี่ด้วยค่ะ ทั้งเราทั้งกินจริงๆแล้วเขา เวลามีอาหารในปากเขาบ่ให้เว้าดอกแต่ข้อยมีเวลาจำกัดข้อยเลยเว้า จริงๆแล้วน่ะ ก็เหมือนคลิปที่แล้วใช่ไหม ให้อันนั้น ให้ข้อคิดสำหรับคนอยากมีผัวฝรั่งแล้วก็อยากสิมาอยู่ต่างประเทศ ชีวิตไม่ได้ราบรื่นไม่ได้สวยหรูนะคะ หลุดอยู่ได้ไงเนี่ย ว่ามันแซ่บ <laughs> ก็เฮ็ดคือจั่งเฮาอยู่บ้านเจ้าของนี่ล่ะ สิเอาอิหยังมากมายเนาะ ร้อยพ่อพันแม่ร้อยคนต่างนิสัย ร้อยข้อความคิด อิหยังก็เว้าไทยผิดก็ว่ากันเด้อค่ะ